เรื่องนี้คือเรื่องกุมารทองนะครับ จะบอกว่าหลายๆคนน่ะผมเชื่อว่ารู้จักว่ากุมารทองเนี่ยจะเป็นการที่นำดวงวิญญาณเด็กมาใส่ในตุ๊กตาปูนปั้น นั่นคือกุมารทองในความเข้าใจของหลายๆคน ว่ามีดวงวิญญาณเด็ก แต่ต่อมาอีกยุคหนึ่งครับกุมารทองไม่ได้ทำแบบนั้น อาจจะเอาดินมวลสาร ดินเจ็ดป่าช้า ดินอาถรรพ์ขี้ผึ้งคนตายมาปั้น แล้วก็พระเกจิหรือฆราวาสผู้มีวิชาก็จะปลุกเสกให้กุมารทองนั้นขลัง แล้วคราวนี้ครับเรื่องนี้ถูกถ่ายทอดโดยพี่ท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณศักดิ์เป็นชื่อสมมุตินะครับพี่ศักดิ์ได้บอกว่าครูธรรมดาแล้วกุมารทองอ่ะแต่ละบ้านอ่ะในการเลี้ยงก็จะเลี้ยงต่างกัน บางคนเลี้ยงเพื่อการค้าขาย บางคนเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้าน บางคนเลี้ยงเพื่อให้ช่วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ รวมถึงช่วยในเรื่องการทำอาถรรพ์ใส่คนอื่น พี่อ่ะศึกษามาเยอะมาก จากการศึกษาเฉยๆเป็นการชื่นชอบ คราวนี้พี่คนนี้ครับเขาไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติที่บ้าน เยี่ยมญาติเสร็จขากลับตอนขาไปอ่ะเขารีบไป เพราะว่ามันต้องใช้เวลา พอขากลับก็เลยระเหยได้ เขาก็มาเรื่อยๆนอนค้างหนึ่งคืนสดชื่นเรียบร้อยออกจากบ้านตอนเช้า ขับไล่ลงมาเรื่อยๆเพื่อจะกลับกรุงเทพปรากฏว่ามันมีครั้งหนึ่งเขาปวดฉี่มาก อีกนานกว่าจะถึงปั๊ม ก็ง่ายๆเนอะก็แวะฉี่ที่ข้างทาง แวะเสร็จปุ๊บขึ้นมาเขาเหลือบไปเห็นศาลศาลหนึ่งครับคล้ายๆศาลเพียงตาแต่เก่าแล้วนะ ก็มีตุ๊กตาตายายวางอยู่หลายอย่าง รวมถึงตามพื้นก็มีศาลหักศาลอะไรวางอยู่เต็มเลย ไล่เรียงกันไปเลย ถ้าบอกถนนผมเชื่อว่ารู้เลย พี่คนนี้ก็โอ้โห เอามาทิ้งกันขนาดนี้เลยเหรอเขาก็เดินไล่ดูไปเรื่อยๆว่าทิ้งอะไรกันบ้าง ปรากฏว่าเขาเจอกุมารทองตนหนึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าคนที่ศึกษาจะรู้เลยว่าเป็นรุ่นที่คนตามหา แล้วก็เป็นรุ่นที่ตามหาไม่พอมีของปลอมค่อนข้างเยอะ ดังนั้นต้องดูให้ดีว่าใช่ไหม แต่พี่คนนี้เขาบอกเฮ้ยลาภลอยมาแล้ว ถ้าเกิดเป็นของจริงอย่างน้อยขายได้หลักแสนแน่ๆ พี่ก็เลยบอกว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นน่ะน่าจะของจริง เอาขึ้นรถเลยครับ พี่เขาเอากลับบ้านก็เลยโทรนัดเพื่อน เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเข้ามาได้เลยเดี๋ยวดูให้ ก็เอาไปวางไว้ที่บ้าน พี่บอกคืนนั้นนะครูตรีทั้งคืนมีเสียงเด็กวิ่งมีเสียงเด็กร้องโวยวายไอเราคิดว่าเฮ้ยกุมารทองนี้แรงดี ซึ่งถ้าตามประวัติแล้วถ้าเป็นรุ่นที่ผมพูดถึงเป็นรุ่นที่แรงอยู่แล้ว แต่พี่คนนี้บอกว่าเฮ้ยแรงดีมากๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นของจริงเก็บไว้เองไม่ขายแน่นอนรุ่งเช้าครับเขาก็ไปให้เพื่อนที่เป็นคนชำนาญดูพี่ศักดิ์ต้องผิดหวังครับพอเพื่อนบอกว่าของเก๋ไม่ใช่ของจริงพี่ศักดิ์ก็เลยคิดเฮ้ยถึงจะไม่ใช่ของจริงแต่เมื่อคืนวิ่งซะขนาดนั้นแรงแน่นอนก็เลยไม่ขายก็ได้เก็บไว้ที่บ้านแทนพี่เขาเลยเก็บไว้ที่บ้านครับแต่ตามหลักถ้าการวางบนหิ้งอ่ะกุมารทองจะอยู่ล่างสุดจะไปวางสูงกว่าพระสูงอะไรไม่ได้แต่พี่ศักดิ์ไม่รู้คิดยังไงครับเขาบอกว่าด้วยความที่แรงขนาดนี้อยากเอาไว้ใกล้ตัวพี่เขาไว้บนหัวนอนเลยพี่ศักดิ์บอกครูรู้ไหมวันแรกอ่ะได้ยินเสียงเดินในห้องแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะเพราะเขาแสดงตัวแล้วว่าเขามีจริงคืนที่2ยังได้ยินเสียงแต่คืนที่3ไม่ใช่ เริ่มได้ยินเสียงคุยเริ่มได้ยินเสียงคนวิ่งมากขึ้นพี่ก็เฮ้ยกุมารทองทำไมธรรมดาต้องมีหนึ่งไงแล้วทำไมได้ยินเสียงคนคุยหรืออะไรลืมตาตื่นขึ้นมาครูรู้ไหมตอนแรกที่ได้ยินเสียงวิ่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 งพอพี่ลืมตาตื่นเสียงวิ่งไม่มีเลยแต่มีเด็กล้อมรอบเตียงแล้วจ้องหน้าพี่กันอยู่ทุกคนเลยจากที่วิ่งวิ่งอยู่ทุกคนหยุดแล้วจ้องหน้าพี่นี่ขนาดพี่เป็นคนไม่กลัวผีและเป็นคนที่เลี้ยงกุมารทองมาตลอดนะพี่ร้องโวยวายเลยร้องแล้วก็รีบไปเปิดไฟเด็กทั้งหมดหายไปพี่เริ่มติดใจกุมารทองเลยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปหาพระพระท่านบอกว่าโยมอันเนี้ยจากที่ดูไม่ใช่ของมงคลนะเป็นของอัปมงคลดังนั้นอย่าเอาเข้าบ้านพี่ศักดิ์ก็เฮ้ยแต่ก็กุมารทองไงมันจะอัปมงคลอะไรยังไงก็เลยไปปรึกษาเพื่อนหลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นของอัปมงคลว่ะเอาไงดีเพื่อนบอกถ้าอยากรู้ก็ทุบเลยบอกเฮ้ยเอาจริงเหรอวะทุบเลยเหรอทุบไปเลยก็ถ้าเป็นของอัปมงคลทุบทิ้งเสร็จเอาไปลอยน้ำจะได้จบอ่ะทุบก็ทุบเขาเลยเอาห่อผ้ามาห่อแล้วก็เอาค้อนทุบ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 กะว่าเสร็จปุ๊บก็จะได้เอาไปจำเริญน้ำเอาไปลอยน้ำแต่ครูตีรู้ไหมตอนแกะห่อผ้ามามีทั้งเศษฟันมีทั้งเศษกระดูกมีทั้งเศษผงอะไรตัวกุมารทองไม่ได้ตันด้านในเป็นโพรงกลวงๆไอ้ที่เราเห็นมันตันด้านท้ายเขามีการเอาอะไรกรอกไปด้านในแล้วก็อุดปิดฝาไว้ข้างในแล้วดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่ของคนคนเดียวแน่นอนหลายคนมากก็เลยมองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเอางี้ในเมื่อหลวงพ่อเป็นคนทักเรื่องนี้ไปถามหลวงพ่อก่อนว่าคืออะไรหลวงพ่อรู้อะไรหรือเปล่าก็เลยนำไอ้ที่ทุบทั้งหมดอะไปให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อบอกว่าก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วของอัปมงคลหลวงพ่อบอกว่าที่สัมผัสได้เป็นวิญญาณเด็กอะเป็นสิบสิบดวงเลยคนที่ทำอะเขาทำเพื่อลองวิชาว่าจะควบคุมดวงวิญญาณอะไรยังไงแล้วก็เอาของอาถรรพ์ทั้งหมดใส่ลงไปแล้วปิดผนึกน่าจะไว้ให้คนที่สนใจเช่าบูชาอะไรก็แล้วแต่เอาไปแต่ไม่มีใครคุมอยู่หรอกเพราะดวงวิญญาณทั้งหมดถูกกักขังมาหลวงพ่อบอกเอาอย่างนี้ทำบังสุกุลให้เขาแล้วก็ไปจำเริญน้ำเถอะให้เขาได้ไปเกิดในทางของเขาตัวพี่ศักดิ์เองก็ทำแบบนั้นนะครับเขาเลยบอกว่าจากนั้นมานะครูกุมารทองที่บ้านพี่พี่ขายหมดเลยพี่ไม่บูชาอีกเลยเพราะพี่รู้สึกว่ายังดีที่ดวงวิญญาณเด็กพวกนั้นไม่ได้ทำอะไรนอกจากมาเดินเล่นไปมาในห้องถ้าเจออาถรรพ์มากกว่านี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำไงต่อเรื่องราวก็จบตรงนี้ครับ